สวัสดีครับ ไม้แปดศูนย์ไบค์มาแล้วครับพบกับไม้แปดศูนย์ไบค์เร็วๆทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ อ่าคลิปนี้เราจะมาส่งมอบความสุข ความสุขครั้งใหม่นะครับกับจักรยานพับที่เล็กเข็นง่าย และน่าใช้มากนะครับ วันนี้เราจะส่งมอบความสุขกันด้วยจักรยานพับ Backer Gravity X เก้า นะครับคันนี้มีการอัปเกรดนิดนึงนะครับ มา ชมกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตการแล้วก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจักรยานพับทรงม้วนหางนะครับ ที่ ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่ามีความนิยมสูงมาก ตลาดแทบแตกนะครับกับจักรยานพับ ม้วนหางล้อ สิบหก สามสี่เก้า นะครับ ตอนนี้ตลาดลุกเป็นไฟเลยนะครับเพราะว่า ในตลาดมีตัวเลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยครับผม อ่าแต่ถ้าว่าคันนี้นะครับมาอยู่ในคลิปนี้ยังไงก็ มาชมกันดีกว่าครับ นี่ อ่ะ อันนี้นะครับก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ เรียกได้ว่า คุณลูกค้าเนี่ย ทำการบ้านมาดีแล้วนะครับก็มาแบบทีนี้ที่ว่าไม่ต้องถามอะไรมากทำแค่สีอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นข้อมูลกันมาเยอะมากนะณช่วงเวลานี้นะ เนื่องจากตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเข้ามาพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ ขายดีขายดีกันไปนะครับตัว Gravity X เก้า เนี่ย มันคือตัวอัปเกรดขึ้นมาจากตัว Gravity X นะครับซึ่ง X มีหกเกียร์ เอ็กซ์ เก้า ก็จะมีทั้งหมดเก้าเกียร์นะครับ อัพการอัปเกรดขึ้นมาของ เอ็กซ์ เก้า เนี่ยคือการเพิ่มเฟืองท้ายใบใหญ่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะครับเป็นเฟืองสิบเจ็ดฟัน ทำให้ รถคันนี้สามารถที่จะไต่เนินได้ดีขึ้นนะครับ และด้วยความที่มันไต่เนินได้ดีขึ้น ลูกค้าก็เลยสามารถที่จะอัปเกรดจากหน้าโตขึ้นมาได้เพิ่มขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิด เฟืองโตมันไม่มีอ่ะเราใส่จานหน้าใบใหญ่เพื่อให้เร็วขึ้นเกียร์ต่ำๆมันก็จะหนักขึ้น แต่พอมีเฟืองท้ายเบอร์โตข้างหลังมาเบอร์หนึ่งทำให้มันเบาลงไป ทำให้บางคนคิดว่าอุ้ยเกียร์หนึ่งมามันเบาเกินไม่ได้ใช้ ใส่จานหน้าโตเข้าไป ความเร็วปลายเพิ่มขึ้นเกียร์หนึ่งก็รอบขาลดลงด้วยนะครับอ่าก็เลยเป็นอะไรที่ มันทำให้รถคันนี้ขายดิบขายดีเลยครับผมอ่ะ โอเคแล้วคันนี้อัพอะไรบ้างล่ะแน่นอนครับผมก็ต้องอัพจานหน้าให้มันโตขึ้นนะครับเดิมเนี่ย ผมเอาเฟืองเดิมแล้วแล้วจานหน้าที่ติดกับตัว Backer Gravity X เก้า คือ ใบจานขนาดสี่สิบหกฟันนะครับอ่า อันนี้อัปเกรดเป็นจานไลท์โปรที่เป็นกระโหลกกวงและเป็นมีเนียมด้วยนะครับ ขนาดห้าสามฟันนะครับ ก็ทำให้เราขี่เร็วได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะเดิมมันห้าสิบมันแค่สี่สิบหกเอง เพิ่มมาตั้งเจ็ดฟันเนี่ยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมอีกตัวนึงคือบันไดนะครับ คือรถที่เป็นอ่า complete โรงงานมาเนี่ย ส่วนใหญ่ใส่บันไดพับแบบพลาสติกมาให้นะครับ ซึ่งแน่นอนบางท่านก็รู้สึกว่าแบบมันแอบมีความกลัวว่ามันจะไม่มั่นใจในการขี่นะครับ ก็เลยขออัปเกรดบันได ซึ่งรถทรงนี้เนี่ยมันใส่บันไดอะไรมันก็สวยหมดแหละ แต่ผมว่าถ้าเป็นรถทรงนี้เนี่ย แล้วเราได้ใส่บันไดปลดเร็วของ เอ็ม เค มันก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เลยเลือกเป็นบันไดพับเอ้ยบันไดปลดเร็วของ เอ็ม เค เอส รุ่น เอ อาร์ ทู นะครับ มีความดูสวยคลาสสิกเหมือนบันไดรุ่นโรดของเขาเองนะครับ อ่า แต่สามารถถอดเก็บได้ด้วยนะครับ ก็คันนี้อัพไปสองรายการนะครับ บันไดของตัว เอ็ม เค เอส เนี่ยรุ่น Easy นะครับ อันนี้เนี่ยที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็น N O S นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ มันจะมีถุงน่ารักน่ารักนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่า รุ่นใหม่เนี่ยผมจำได้ว่าถุงเป็นยังไง แต่ว่ารุ่นเก่าถุงเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ก็ดูคลาสสิกดีนะครับ อ่า โอเค นะครับ บันไดปลดเร็วกับ Backer Gravity X เก้า ทำไมผมถึงแนะนำปลดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากให้รถบางๆ มันเล็กสุดๆเลย บันไดปลดเร็วทำให้ช่วงความกว้างของรถเวลาพับไปแล้วเนี่ย มันหายไปถึงสองเซนครึ่งนะครับ เผลอเผลอเกินด้วยนะครับ เพราะว่าบันไดมันแบบพับได้ติดรถมาเนี่ย มันจะยืดออกมาเยอะนะครับ พอเป็นแบบปลดเร็วเนี่ย มันเหลือแต่ตอข้างในอย่างเดียว มันหายไปเยอะเลยงั้นถ้าเราจะใส่กระเป๋าที่มันแบนๆ หรือว่าในที่จำกัดเนี่ย มันจะง่ายมากเลยนะครับ ก็เลยนำเป็นบันไดปลดเร็วดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาจะเตรียมส่งแล้วแหละ ก็ทำคลิปให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายใกล้ๆกันครับว่าเจ้า Gravity X เก้า สี Rainbow Green คันนี้นะครับ detail สีเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าสีนี้โดนแดดแล้วแจ๋วมากเลยครับผม มาดูกันดีกว่าครับ Backer Gravity X เก้า อัปเกรดนิดหน่อย ขี่อร่อยกว่าเดิมเยอะเลยครับผม อ่ะ ในส่วนที่ผมชอบของตัว Gravity มากๆเลยก็คือชุด cockpit ที่เป็น มือเบรก และ option integrate มือเกียร์ได้นะครับ อ่า ตัวมือเบรกของตัว Gravity X เก้า เนี่ยก็มีความแข็งแรงมาก และตัวปรับสายเบรกเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะดีไซน์เขาดูดีนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ ปรับง่ายด้วยนะครับ ในส่วนของ น็อตตั้งระยะ leash ของมือเบรกก็ให้มันหนาแน่นดีมากเลยครับผม อ่า เลื่อนลงมาเลยดีกว่าครับ อันนี้ถุงใส่บันไดนะของ เอ็ม เค เอส รุ่น Easy นะครับ แล้วก็มือเบรกข้างซ้ายนะครับ จะมี option ให้ติดกระดิ่งด้วย ซึ่งกระดิ่งนี้ให้จากโรงงานไปเลยครับ ตอนนี้อาจจะแบบว่าเสียงไม่ค่อยดังเพราะว่าเรามีอะไรแขวนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้นิดหนึ่งนะครับ อ่า ลงมาเลยนะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ตัว Rainbow Green เนี่ยจะเป็นสี สีกึ่งเงา และมีความเป็น metallic ข้างในเยอะๆนะครับผม ตอนนี้อยู่ในห้องที่เป็นแสงธรรมดาเนี่ย มันก็จะสวยประมาณหนึ่ง ถ้าโดนแดดจะจากข้างนอกนะ โอ้โห วิบวับ รับ รับรองครับผม วิบวับ รับรองเลยนะครับ แจ๋วนะครับ ตัวล้อของ Backer จะเป็นล้อขอบสูงนะครับ ประมาณ สามสิบ มิลนะครับ อ่า แล้วก็มีบังโคลนพร้อมกันขี้หมากระเด็นใส่มาด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นน็อตไขนะ สามารถที่จะเปลี่ยนผ้าตัวนี้เป็นตัวอื่นก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันน่ารักมากนะครับ ยางที่ติดมาจะเป็น Innova กับยาง slick นะ ก็เน้นความเร็วในการขี่ครับ อ่า เก็บสายแบบใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจานหน้าอัปเกรดนะ เป็น Light Pro นะครับ ขนาด ห้าสิบสาม ฟันนะครับ ขี่เร็วขึ้นแน่นอนครับผม มีรอบขาเท่าเดิม บันได เอ็ม เค เอส เอ อาร์ ทู ครับ สวยงามมากนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าใส่จานหน้าโตครับ สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นคือจำนวนโซ่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนข้อโซ่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ คิดง่ายๆนะครับ ผมแนะนำวิธีการคิดแบบนี้นะครับ ถ้าจานเดิมมีขนาดเท่าไหร่ครับ เอาไปลบขนาดจานหน้าตัวใหม่นะครับ แล้วได้เท่าไหร่แล้วหารสอง นะครับ จะได้จำนวนข้อโซ่ที่จะต่อเพิ่มขึ้นนะครับ ในเคสคันนี้นะครับ จานเดิม สี่สิบหก จานหน้า อาจานใหม่เป็น ห้าสิบสาม ก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ด ฟันนะครับ เจ็ดหารสองได้ สามจุดห้า ปัดเศษขึ้นไปครับผม ก็ ใช้โซ่เพิ่มขึ้น สี่ ข้อนะครับ แค่นี้เองคิดง่ายๆแบบนี้ครับผม อ่า แล้วก็ตัว Backer Gravity X เก้า จะมาพร้อมกับสูบลมฉุกเฉินด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเขามาครบเครื่องน่ารักในราคาที่จ่ายสบายๆแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หรือง่ายๆว่า สองหมื่น มีทอนนั่นเอง ชุดขับเขาจะเป็น Sturmey Archer นะ ที่เป็นเกียร์ดุมใน สาม เกียร์ และเฟืองนอก integrate พิเศษนะครับ ที่เขาใส่เป็น สาม ใบมา ขนาดใบจานก็น่าจะเป็น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดแหละครับ ผมจำไม่แม่นไม่ได้แต่จำว่า สิบสามกับสิบเจ็ดแล้ว น่าจะ สิบห้านะตรงกลางนะครับ ก็โอเคเลยแหละครับผม อ่า เกียร์นอกมี สาม เกียร์นะครับ น่ารักดูดีมีความคูลนะครับ โอเค เดี๋ยวเอากล้องไปเก็บที่เดิมก่อนดีกว่าครับ อ่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นเอ้ยขออภัย ก็เป็นตัว Backer Gravity X เก้า นะครับ จักรยานพับที่พับเล็กเข็นง่ายนะครับ สเปคดีราคาไม่รุนแรงมากนะครับ เทียบฟังก์ชันที่ได้กับราคาที่จ่ายถือว่าว้าวมากเลยนะครับ น้ำหนักตัวของ เอ็กซ์ เก้า เนี่ยอยู่ราวๆสัก สิบสาม ได้นะครับ อาจจะมีหย่อนมานิดหน่อยเพราะว่ายางเป็นยางสลิกมาแล้วนะครับ ก็ลองดูครับใครหาจักรยานพับที่พับเล็กเข็นง่ายเก็บในออฟฟิศเก็บในบ้านเก็บในรถเนี่ยได้สบายๆก็เจ้า Gravity X เก้า เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม วันนี้คลิปนี้เคเป้ขอตัวไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม